30 มิถุนายน 2568 ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ ตอนนี้ทุเรียนลูกที่ท่านเห็นอยู่ณขณะนี้ก็อายุของเขาได้ 127 วันแล้วนะครับ ถามว่าทำไมถึงปล่อยให้อายุเขามาถึง 127 วัน ก็เนื่องจากว่าในช่วงที่เรารอให้เขาสุกนั้น แม้ว่าเขาจะอายุได้ 120 วันแล้วก็จริง แต่ว่าในช่วงที่ผ่านมานั้นฝนตกต่อเนื่องตลอดเวลา แล้วก็ยังไม่มีแสงแดด ที่จริงแล้วองค์ประกอบของการที่จะทำให้ทุเรียนสุกได้เร็วและสุกได้อย่างมีคุณภาพ ช่วงนั้นจะต้องเป็นช่วงที่มีแสงแดดต่อเนื่องมา ถ้าหากว่า 7 วันที่แล้วนะครับ มีแสงแดดต่อเนื่องมาป่านนี้ลูกทุเรียนเหล่านี้ขั้วปลิงก็น่าจะหลุดแล้ว แต่วันนี้เรารอมาถึง 7 วัน แต่ว่าฝนตกทุกวันมันก็เลยทำให้ กระบวนการสุกของเขานั้นยืดเยื้อออกมาจนกระทั่งมาถึง 127 วันแล้ว ทีนี้เมื่อองค์ประกอบของอายุเขาก็ถึงครบ 120 กว่าวันแล้ว แล้วก็สภาพใบของเขายังเขียวอยู่ แล้วก็ความอุดมสมบูรณ์ของเขาน่าจะเพียงพอ เราก็เลยคิดว่าถึง 127 วันเนี่ยเราจะทำการทดลองตัดทุเรียนลูกนี้ไปบ่ม เหตุที่มันเป็นอย่างนั้นมันจะมีจุดหนึ่งนะครับ ที่ทำให้เราตัดสินใจรีบ ตัดลูกทุเรียนลูกนี้ไปบ่มจะดีกว่า นั่นก็เป็นเพราะว่าตรงจุดนี้นะครับ ลูกทุเรียนลูกนี้เขามีร่องรอยของหนามแตก ในช่วงที่มีร่องรอยของหนามแตกนั้นปรากฏว่าฝนตกหลายวันน้ำเข้าไปขังตรงร่องรอยที่เปลือกแตกนิดๆนั้น เรามาดูเช้านี้ปรากฏว่าเริ่มมีลักษณะ เปลือกยุ่ยแล้ว เพราะฉะนั้นเราจึงจะรีบทำการตัดไปบ่มดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราจะทำการตัดไปเลยนะครับ อื่นๆนะครับหนามเขาก็เหี่ยวหมดแล้วหนามเหี่ยวหนามงอสีของเขาโอเคได้แล้ว ตรงนี้ก็สักๆแล้วนะครับ ลูกนี้ก็น้ำหนักน่าจะได้ประมาณ3 กิโลกว่าๆอ่ะมาดูร่องรอยเลยครับ นี่คือร่องรอยของหนามที่เคยแตกนะครับ พอน้ำแตกแล้วฝนตกหลายวันน้ำมาขังอยู่ตรงนี้ จึงเริ่มเห็นเป็นสีดำๆอย่างนี้ จุดนี้แหละคือจุดที่ทำให้เกิดเชื้อรา เราปล่อยไว้นานเชื้อราก็อาจจะลุกลามไปได้มากกว่านี้ เพราะฉะนั้นเราจะทำการ ตัดแล้ว เอาไปบ่มนะครับ โดยเวลาเราจะ หยุดเชื้อราตรงนี้ไม่ให้เขากระจาย ก็คือเราตัดไปเสร็จแล้วให้เอาปูนแดงนะครับ เราจะเอาปูนแดงผสมกับน้ำส้มควันไม้มาทาตรงนี้ไว้เพื่อเป็นการยับยั้งเชื้อราที่มาจากน้ำฝนเนี่ยไม่ให้เขากระจายมากไปกว่านี้ ถ้าหากว่าใช้เวลาบ่มอยู่ประมาณ 7 วัน 8 วัน ถ้าแดดดีๆ ทุเรียนลูกนี้ก็น่าจะสุกนะครับ เดี๋ยวเราจะเช็คดูว่าตรงรอยตัดนี้มีรสชาติเป็นอย่างไร รสชาติปรากฏว่าพอเราตัดเสร็จแล้ว มันจะหวานนิดๆตรงนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะเอาไปทำการบ่มไว้นะครับ เดี๋ยวอย่างที่บอกนะครับ วิธีการป้องกันเชื้อราตรงนี้ไม่ให้เขาลุกลามไป เดี๋ยวจะเอาปูนแดงมาทาไว้ โอเคครับ คลิปนี้เจอกันเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ